สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะ ให้เพื่อนๆดูวาวล์สร้างของผมนะครับ นี่นะครับ ผมใช้น็อตกึ่งเอานะครับ น็อตกึ่งแล้วก็เจาะรู เจาะรูลมให้ตรงกับรูโหลดนะครับ ส่วน ดอกวาวล์นะครับ ผมใช้น็อตกึ่งเหมือนกันนะครับ ใช้น็อตเบอร์สิบครับ นี่นะครับกึ่งร่องโอลิงสองตัวครับ วาวล์ซุปเปอร์ลีนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาวาวล์ มาเชื่อมกับถังนะครับ นี่นะครับ เชื่อมอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ถังนี่เป็นแกนโชคนะครับ ยาวสี่สิบเซน เดี๋ยวฝากเพื่อนๆรอชมผลงานนะครับ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ